ครับผมสวัสดีกันในยามเช้าๆครับวันนี้เช้าวันนี้พาทุกคนได้มาเข้า สวน ที่ไม่ใช่เป็นสวนโคกหนองนาครับแต่เป็นสวนบริเวณข้างหลังบ้านอีกหนึ่งที่ครับ ที่ผมได้ปลูกไผ่ลงไปเมื่อ2 ปีที่แล้วครับ2 ปีเข้าสู่ปีที่3ตามที่เห็นครับไผ่มันก็เริ่มโตขึ้นแล้วแล้วก็ได้ เปิดน้ำครับเปิดน้ำบาดาลนะครับใส่ลงไป เพื่อที่จะทำให้ไผ่มันออกหน่อตามที่เห็นครับออกมาแล้วครับ ไผ่ที่เห็นนี่จะเป็นไผ่กิมซุงนะครับหรือว่าไผ่ตงลืมแล้ง ถ้าในกรณีที่ไผ่พวกนี้มีหน่อในช่วงของฤดูแล้ง ราคาจะสูงครับเพราะว่า ช่วงนี้นี่ไผ่ มันจะไม่ออกหน่อนะครับเป็นช่วงฤดูแล้งจะไม่มีน้ำแต่ถ้าในกรณีที่เรามีน้ำให้นี่ครับเราสามารถควบคุมในการที่จะให้ไผ่มันออกหน่อได้ ราคาก็จะแพงแต่สำหรับผมแล้ว มันไม่ใช่ประเด็นนะครับในเรื่องของราคาแต่หลักๆคือเราอยากจะให้มีนะครับมีอาหาร มีหน่อไม้ทานในช่วงของฤดูแล้งนะครับเพราะว่ามันจะ แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงนี่สุดยอดนะครับนี่ออกมาแล้ว ตัดออกครับตัดให้มันเหลือ กอละประมาณ 4-5 ลำทางนี้ก็เหมือนกันครับแต่ก่อนนี้จะเยอะเลยเป็น10 ลำเลยก็ได้ตัดออกนะครับให้เหลือแค่นี้ ใบไผ่มันก็จะกลายไปเป็นปุ๋ยเห็นไหมครับรอบข้าง กิ่งไผ่ก็จะเอาไปปลูกในเรื่องของ ถั่วบวบพวกนี้นะครับ นี่ครับ เวลาเราให้น้ำลงไปเนี่ยความชื้นก็จะเกิดการกระจายครับโดยรอบซ้ายและขวาก็จะสังเกตเห็นนะครับว่ากล้วยผมจะไม่ค่อยได้สวยเท่าไหร่นะครับแต่นี่คือบริเวณที่ไม่ใช่โคกหนองนานะครับต้องบอกกันอีกครั้ง นะครับแต่มันก็ยังคงพอได้กินอยู่นะครับ ถึงแม้จะไม่สวยแต่ยังไงก็ มีกล้วยในการที่จะให้เรา ได้ทำข้าวต้มหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็นในเรื่องของประเพณีทางศาสนาพิธีนะครับ มาทางด้านนี้ครับ โลกๆอยู่เห็นไหมครับยังไม่ค่อยมีเวลามาดูแลเท่าไหร่นะครับและก็ที่สำคัญที่สุดเลยตอนนี้นะครับน้อยหนาผมนี่เริ่มที่จะออกดอกแล้วครับ เต็มเลยนะครับ เริ่มออกดอกเดี๋ยวอีกสักเดือน2 เดือนนะครับก็คงจะ ติดผลแล้วนะครับเพราะว่ามันก็ได้น้ำจากตรงนั้นแหละนะครับที่เราเปิดใส่ร่องมา นี่ครับฝั่งทางด้านนี้ เป็นช่วงที่น้อยหนาเนี่ยเขาผลิใบนะครับแล้วก็ ออกดอก อย่างที่เห็นครับ พอมันออกยอดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยครับก็จะติดมาพร้อมกับดอกเลยเห็นไหมครับนี่ ดอกเขา ออกมาแล้ว นะครับก็ปลูกไว้3 ปีนะครับเข้าสู่ น่าจะปีที่4แล้วแหละนะครับตอนนี้ก็ เห็นผลผลิตแล้วนะครับปีที่แล้วนี่คือเก็บเช้าหนึ่งนี่วันละถัง2ถังเลยนะครับ นะครับด้านข้างเราก็ปลูกไว้ริมรั้วนะครับตรงนี้ก็ เดี๋ยวก็คงจะจัดการครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยผม ได้ปลูกสตอไว้ แต่ไม่น่าจะรอดนะครับเพราะว่าพี่ๆน้องๆเข้ามาตัดหญ้า ตัดออกไปเลยครับเขางงเลยโอ้ นี่ ก็จะมีหญ้าขึ้นรกก็คงจะต้องมาจัดการครับ ใช้จอบดายหญ้าต่อไป กล้วยมันสุกเล็กๆน้อยๆแบบนี้ก็ปล่อยให้นกมันกินนะครับ ในสวนผมเนี่ยปกติแล้วจะมีผึ้งครับผึ้งหรือว่ามิ้ม นะครับมิ้มมาทำรังอยู่นะครับ เจอแล้วครับเจอแล้ว ไม่ใช่มิ้มนะครับแต่ว่าเป็นนี่ครับสตอ ยังคงรอดอยู่นะครับนี่สตอเห็นไหมครับใช้ไม้เสียบไว้ นะครับโดยใช้กล้วยเป็นพี่เลี้ยงครับ เห็นละหนึ่งต้น นะครับมีมะม่วงอันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ เดินดูกันครับว่า ถึงไหนกันแล้วอันนี้ก็จะเป็น จำไม่ได้แล้วว่าต้นอะไรนะครับ ให้มาก็ปลูกไว้ก่อนครับ ขอให้มันโตแล้วก็ปลูกลงดินก่อนนั่นคือแนวคิดนะครับ ถัดจากนั้นมันจะดีหรือไม่ดีการตัดทีหลังไม่ใช่ประเด็นครับการตัดนี้ง่ายมากนะครับ มะม่วงก็เริ่มโอเคแล้ว อันนี้ก็ ทุเรียนเทศอันนี้ก่อนแล้วทุเรียนเทศนะอันนี้เป็นฝรั่งนะครับไม่ใช่ทุเรียนเทศ ผสมผสานกันไปครับมีฝรั่งบ้างนั่นนู่นนี่บ้างนะครับฝั่งด้านนี้โอ้หญ้ารกมากนะครับ ก็เปรียบเสมือนกับแหล่งท่องเที่ยวเลยนะครับถ้าเกิดว่าเป็น ดอกหญ้าตัวนี้นะครับ ขึ้นมานี่สวยเลยครับ ตามที่เห็นครับมองไป เนี่ยครับสวยเลย บรรยากาศที่สวนผมครับเช้านี้ ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงครับว่าบริเวณที่ทำโคกหนองนานี่โอ้โห ชุ่มชื้นเขียวขจีแต่ในขณะเดียวกันที่ บริเวณที่ไม่ได้ทำเนี่ยครับ เป็นอย่างนี้เลยมันก็จะเห็นนะครับว่าถ้าในกรณีที่ เราทำแบบนั้นประโยชน์ที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่พอหน้าฝนนะครับก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็จะเขียวขจีขึ้นมานะครับเดี๋ยวคงจะต้องค่อยปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะที่สำคัญที่สุดที่สวนผมขาดไปก็คือแหล่งน้ำครับไม่ได้มีแหล่งน้ำเหมือนกับสวนเกษตรหลายๆที่ที่ผมได้พาไปดูนะครับนั่นคือหัวใจหลักสำคัญในการที่เราจะมาทำตรงนั้นมาทำตรงนี้นะครับ น้อยหนาครับ เดี๋ยวจะไปเอา กิ่งพันธุ์น้อยหนาปากช่อง50ครับ หรือเปล่าไม่แน่ใจที่พี่แอดแกปลูกนะครับได้มาเสียบกิ่งนะครับตอนนี้ก็จะเป็นน้อยหนาพันธุ์พื้นบ้านอยู่นะครับเดี๋ยวก็จะมีนะครับไฮไลท์ นี่ครับมันเทศครับ มันหวานญี่ปุ่นครับเห็นเขาขายกันยอดละ2 บาทครับ เอามาปลูกก็เริ่มโอเคแล้วนะครับเนี่ย ปลูกช่วง ที่มีฝนมาแรกๆครับตอนนี้เห็นไหมครับ แล้วก็ปล่อยน้ำเข้าไป ปล่อยน้ำเข้าไปก็เริ่มขึ้นครับให้กล้วยให้อะไร นี่ครับ ให้น้ำกับฝรั่งทางด้านนี้นี่ครับ มียอดมีอะไรขึ้นละเดี๋ยวก็คงจะออกดอกกันนะครับ ทางด้านนี้นี่ติดดอกแล้วนะครับฝรั่งผม นี่ครับ ฝรั่งกิมจู มีดอกแล้วครับ ละมุดก็เริ่มลงนะครับ มองขึ้นมาข้างบนก็เหมือนเดิมครับก็มีกล้วยเหมือนเดิม มันอาจจะไม่ได้สวยมากครับแต่สุดท้ายแล้ว เราก็จะมี ของกินนะครับสวนผมก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ นี่ครับ มาดูกันหน่อยนะครับมันเทศที่ได้ปลูกไว้ก่อนหน้านี้ นะครับสวยเลยนะครับ ระบบน้ำก็กำลังเดินครับว่าจะ ต่อสายก็ยังไม่ได้ต่อสักทีนะครับมัน ฝนตกมาดินก็ไม่ได้ชื้นเท่าไหร่นะครับอันนี้คือหัวมันโอ้ หัวใหญ่แล้วนะครับเนี่ยลองดูครับลองดูลอง เขี่ยดูโอ้ นี่ครับเริ่มลงหัวแล้วนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นอาหารให้กับเรานะครับ โอเคครับเช้านี้พาทุกคนเนี่ยมาดูทั้งหน่อไม้ทั้งกล้วยกับสวนที่ มันไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่แต่ก็พอที่จะทำให้เราแบบ มีอาหารอยู่บ้างนะครับ เช้านี้สวัสดีกันทุกๆคนครับอีกมุมนึงครับไม่ได้พาจะไปดูแค่สวนที่สวยครับแต่บริเวณที่ไม่สวยเราก็พามาดูกันนะครับสวัสดีเช้านี้กันทุกๆคนครับ มีองครักษ์ด้วย สวัสดีครับผม แลมโบ้ แบ็คไลท์